สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับคลิปที่หลายๆคนเรียกร้องเข้ามานะครับ ก็คือ Deleter ที่ใช้ของเสริมจากชุด วี บี ที ศูนย์ แปด แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งบอกไว้ก่อนนะว่า วี บี ที ศูนย์ แปด เนี่ยจะเป็นชุด booster สุดท้ายที่มีตัวที่ support Deleter จริงๆนะ ที่ support Deleter ออกมานะครับ ก็คือเป็นชุดสุดท้ายแล้วที่ Deleter จะมีของ sup แบบเป็นชิ้นเป็นอันเนาะอ่ะก็มาดูกันดีกว่านะครับว่า list deck ในวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง ซึ่งอันเนี้ยผมไม่ได้จัดแบบเป็น delete ล้วนเนาะ ผมจะเป็นแบบ Deleter ผสม Cyber Dragon นะครับ เพราะว่าผมคิดว่าเออมันก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าผมไปเจอไอเดียมาจากงานแข่งลงแข่งร้านอะไรอย่างงี้ก็เคยเห็นมาบ้างนะครับ ก็เลยแบบลองเอาไอเดียมาพัฒนาต่อยอดดู แล้วก็อืมทำให้แบบได้ deck ที่ค่อนข้างจะค่อนข้างอืมเก่งอยู่นะครับ เก่งอยู่ แต่ว่าอาจจะต้องเน้นดวงนิดหนึ่งนะครับอ่ะเราเริ่มมาเริ่มกันที่ trigger แล้วก็ตัวเริ่มกันก่อนเนาะว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับอ่าในส่วนของตัวเริ่มแล้วก็ trigger เราก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ตัวเริ่มผมก็ใช้แค่ใบเดียวนั่นแหละไม่จะใส่เยอะขนาดนั้นเนาะก็คือ Sprout Deleter Luigi นะครับ นี่ก็เป็นไอ้หนุ่ม Deleter ที่มีหางเป็นหนามเนาะใส่มาหนึ่งใบนะครับอ่าแล้วก็เออ Heal Trigger นะครับ Heal Trigger ก็ใส่มาสี่ใบเนาะนี่ตามปกติเลย Heal Trigger สี่ใบนะครับอ่าชืบแล้วก็ Draw Trigger อันนี้จะพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ Draw Trigger ผมใส่มาหกใบเนาะซึ่งเป็น draw พี จี ทั้งหมดสี่ใบนะ draw พี จี สี่ใบกับ draw ธรรมดาอีกสองใบนะครับ เพราะผมคิดว่า deck นี้มือมันค่อนข้างจะแอบน้อยนิดนึงก็เลยเพิ่ม draw trigger มาก็จากที่ลองดูก็ค่อนข้างจะเออ smooth ขึ้นนิดหน่อยนะแต่ก็อาจจะเสียตรงที่การโจมตีอาจจะไม่รุนแรงเท่าเดิมนะครับ ส่วน critical trigger ก็แน่นอนว่าใส่มาหกใบนะครับ นี่ใส่มาหกใบนะครับตามนี้โดยส่วนตัวผมว่าอยากให้มือมันหนาๆหน่อยผมก็เลยเลือกที่จะใส่ draw trigger มาหกใบเนาะแต่ถ้าใครอยากลองปรับ trigger เป็นแบบคีแปด draw แปดไอ้คีแปด draw สี่อะไรอย่างนี้ตามปกติก็ได้นะครับ หรือจะเป็นดอดออะไรนะดอดอห้าดอห้าคีเจ็ดก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับลองปรับปรับกันดู หรือจะลองแบบเอา พี จี ออกสักใบหนึ่งเอาไอ้ดอ พี จี ออกใบหนึ่งไปใส่ critical trigger Sentinel อันนี้ก็ลองดูได้นะครับอ่าก็ประมาณนี้เนาะ trigger ก็ตามนี้แล้วก็ตัวเริ่มนะครับ ในส่วนของตัวเกรดหนึ่งเนาะเกรดหนึ่งนะครับเกรดหนึ่งก็จะมีแน่นอนว่าต้องเป็นของใหม่จากชุด วี บี ที ศูนย์ แปด ก็คือนี่น้องทาโกยากิจังนะครับไฮเออร์ดีลิเตอร์ฟาวอนนะครับแต่ผมเรียกทาโกยากิจังนะเพราะว่าน้องมันกลมๆน่ารักน่ารักแล้วเหลืองๆเนี่ย <laughs> กลมๆเหลืองๆแล้วแล้วก็มีสาหร่ายโปะๆอยู่นะครับ <laughs> อารมณ์คล้ายๆกับทาโกยากินะก็เรียกทาโกยากิจังซึ่งเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ support Deleter ได้ดีเลยนะครับก็มีความสามารถคือ auto นะใน drop zone เนี่ยเมื่อแวนการ์ดของคู่แข่งถูก delete นะครับเราสามารถ call การ์ดใบนี้ลงช่อง rear ได้อ่าก็คืออารมณ์คล้ายๆกับนกดาลู่ที่เมื่อ rear guard คู่แข่งถูกโดนบายเนี่ยเราก็สามารถ call นกจาก drop zone ได้แล้วบวก สามพัน แต่ว่า Deleter ตัวนี้ไม่มีบวกพลังนะก็เสียดายตรงนี้นิดนึงอย่างน้อยก็บวกให้สัก สองพัน ก็ได้ไม่ใจดีเลยบูชินะไม่ใจดีเลยนะครับแต่ว่าก็โอเคอยู่อย่างน้อยเราก็เหมือนมี rear guard เพิ่มแบบไม่ต้องเสียมือได้นะครับใส่มาสามตัวนะแล้วก็ต่อไปก็เป็นนี่ ตัวช่วยหงาย dam กับเติม soul ของ Delete นะครับ ก็คือ Infel Deleter นะครับ Dion เนาะ ก็มี auto ช่อง rear เมื่อแวนการ์ดของคู่แข่งถูก delete เนี่ย ด้วยการจ่าย cost นำ unit นี้เข้า soul นะครับ เลือก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบเนาะ bind ในเอ่อ bind ในสภาพคว่ำนะครับ จากนั้นถ้า damage zone ไม่มีการหงายอยู่เลยของเราเนี่ย ก็จะได้ counter charge หนึ่งนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างโอเคนะ ใช้ได้นะครับ เอาไว้ bind rear guard คู่แข่งได้เนาะ คือจากนั้นก็ นี่ของเสริมจากชุด บี ที ศูนย์ แปด เหมือนกันนะครับ ก็คือตัวนี้ Lady Pattler แห่งดาวแคระขาวนะครับนี่ก็มี continue ช่อง van กับ rear ใน turn เราเนี่ย ถ้ามีการคว่ำอยู่บน circle หรือใน bind zone ของใครก็ได้นะครับ unit นี้เนี่ยจะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าพัน แล้วก็มี auto ช่อง van กับ rear เนาะ เมื่อลงสนามนะครับจากบนมือเนี่ยดู ห้า ใบบนสุดของกองนะครับ แสดงเกรดสามไม่เกิน หนึ่ง ใบจากที่เจอเนาะ ก็คือแสดง หนึ่ง ใบหรือ ศูนย์ ใบก็ได้นะครับ แล้วก็นำการ์ดใบนั้นขึ้นมือ แล้วก็สับกอง ถ้าเราถ้าเราเอาการ์ดขึ้นมือจากความสามารถนี้เนี่ย เราก็จะต้องทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบนะครับอ่า ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวที่เก่งนะ เพราะว่า deck เรามันค่อนข้างจะต้องเน้นเกรดสามนิดหนึ่งนะครับ ดังนั้นก็ใส่ไว้สี่เลยนะ ไม่เสียหายนะครับ ต่อไปก็เป็นนี่ ตัวจากชุด วี บี ที ศูนย์ สี่ นั่นเองนะครับ ก็คือผู้เปิดประตูทมิฬ ก็มี auto ช่อง rear เนี่ยเมื่อลงสนามนะครับ ถ้าคู่แข่งมี rear guard สองใบหรือน้อยกว่า ด้วยการ soul blast หนึ่งนะครับ ดูสองใบบนสุดของกองเนาะ call การ์ดเอ่อใบนั้นเนี่ยที่มีเกรดเท่ากับหรือต่ำกว่าแวนการ์ดนะครับของเราเนี่ยไม่เกินหนึ่งใบลงช่อง rear แล้วก็นำการ์ดที่เหลือเนี่ยไปไว้ใต้กองนะครับเรียงไว้ได้เนาะซึ่งอืม ตัวเนี้ยเป็นตัวปูบอร์ดชั้นดีของ Deleter เลยนะ เพราะว่าสมมุติว่าคู่แข่งแบบเลือกที่จะไม่ call rear guard มาเยอะเพราะว่ากลัวที่จะถูก bind อะไรเงี้ยตัวนี้ก็จะมีประโยชน์อย่างมากนะครับแบบเสียนะครับเสียการ์ดใน soul หนึ่งใบแต่เราได้การ์ดที่สามารถ call มาตีได้ใน turn นั้นหนึ่งใบก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ว่า Deleter ที่มีความสามารถในการ call นี่ก็ถือว่าอีกหนึ่ง deck ที่ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ โดยรวมๆก็มีประมาณนี้สำหรับตัวเกรดหนึ่งนะครับใส่มาเท่านี้แหละมีกี่ใบเนี่ยสี่ เจ็ด เก้าสิบสองใบนะครับอ่าสิบสองใบเนาะ ประมาณนี้ แล้วต่อไปก็เป็นส่วนของเกรดสองนะครับ เกรดสองนี่ก็มีของใหม่อยู่เหมือนกันนะที่จริงๆนะครับ ก็มาดูกันดีกว่าเนาะ ก็การ์ดจากชุด วี บี ที ศูนย์ แปด เหมือนเดิมนะครับ ก็คือคนนี้นี่ คนนี้หลายคนอาจจะรู้ว่ามันใช้ยากแต่ผมว่ามันเป็นอีกหนึ่งตัวที่เหมาะกับ Deleter เป็นอย่างมากนะครับ วงแหวนอันกว้างใหญ่นะ New Adil เอ่อ เฮ้ยทำไมต้องตั้งชื่อมันยากๆเลย New เอ่อ Diw Anulus เออ Diw ใช่ไหม Diw Anulus เนาะเออโอ้เรียกยากเหลือเกิน ก็มี continue ช่อง rear เนี่ยถ้ามีการคว่ำอยู่ใน bind zone หรือบน circle ของใครก็ได้นะครับ รวมกันสองใบหรือมากกว่า unit นี้จะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น หมื่น นะครับนี่ก็คือตี สองหมื่น แบบไม่พึ่ง force ได้ ซึ่งการตี สองหมื่น ใน Deleter เนี่ยค่อนข้างจะ เก่งอยู่นะ เพราะว่าขอ shield ถึง สองหมื่นห้าพัน เลยนะครับถือว่ารุนแรงใช้ได้เลยนะนี่รุนแรงมากนะครับ ใส่มาสามใบนะนี่ใส่มาสามใบ ต่อไปก็เป็นนี่ไอ้หนุ่มนี่แน่นอนนะครับ นี่ ท้าวอัศนีบาสมังนะครับนี่ก็มี auto ช่อง van กับ rear เนาะเมื่อมันโจมตีแวนการ์ดเนี่ยเราสามารถจ่ายหนึ่ง counter blast นะครับเลือก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบเนาะใบในสภาพคว่ำนะครับ แล้วก็ถ้าเราเลือกการ์ดที่เป็นเกรดสองหรือสูงกว่าเนี่ยเราก็จะได้ soul charge หนึ่งด้วยอ่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างเจ๋งเลยนะครับเอาไว้ใบเคลียร์ rear เพื่อให้ตัวเนี้ยได้ใช้ skill ง่ายๆนะครับประมาณนี้เนาะ ใส่มาสามใบนะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็นนี่ตัวที่ทำให้ deck ของเราเก่งขึ้นอย่างมหาศาลนั่นเองนะครับ ชึบนี่ Gravity Corrupt Dragon นะครับ ก็มี auto ช่อง van กับ rear เนี่ย เมื่อมันโจมตี hit แวนการ์ดนะครับ ดูห้าใบบนสุดของกองเนาะ ride หรือ call การ์ดเผ่าไซเบอร์ดราก้อนนะครับ เกรดสามจากในนั้นเนี่ย ไม่เกินหนึ่งใบในสภาพ rest เนาะลงบน circle ที่ unit นี้อยู่นะครับ แล้วก็ทำการสับกองการ์ดเนาะก็คือเป็นตัวที่ทำให้เกมเราเร็วขึ้นหนึ่ง turn ได้ ซึ่งจะทำให้ combo กับตัว เกรดอได้นั่นเองนะครับใส่มาสี่เลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายนะครับ ตัวที่ทำให้ combo Deleter สุดแกร่งนั่นเอง นี่ ลายดาวรีดิเตอร์นะครับกีเวนเนาะก็ auto ช่อง rear นะครับ เมื่อมันจบการต่อสู้ที่ตัวเองตีเนี่ย อ่าถ้าแวนการ์ดของคู่แข่งถูก delete อยู่นะครับ ด้วยการจ่ายส่งการ์ดบนมือ แล้วก็ rear guard เนี่ยรวมกันนะครับหกใบลง drop zone เนาะซึ่งการส่งการ์ดบนมือกับ rear guard ลงลง drop zone น่ะนั่นถือมันจะถือว่าเป็นการ retire การ์ดบนช่อง rear guard ด้วยนะอ่าอันนี้ผมถามไทยแวนการ์ดให้แล้วนะครับ แล้วก็เลือก stand แวนการ์ดของเรานะครับ แล้ว unit นั้นเนี่ยได้ลบหนึ่งนะก็คือแวนการ์ดเราจะตีได้สองรอบ แต่ว่าต้องแลกการที่ drive ของแวนการ์ดจะลบลงหนึ่งแล้วก็ต้องเสียทรัพยากร rear guard กับมือเนี่ยรวมกันให้ได้หกใบนะครับ ถึงจะสามารถ stand van ได้ก็ถือว่าค่า cost ค่อนข้างโหด แต่ว่าถ้าในจังหวะที่สามารถปิดเกมได้ค่อนข้างที่จะเก่งเลยนะครับ ประมาณนี้สำหรับตัวเกรดสองนะก็ใส่มาเท่านี้เลยนะครับกี่ใบเนี่ยสิบ อ่าหกสิบสิบสองใบเหมือนกันนะครับอ่าประมาณนี้ ต่อไปไปดูกันที่เกรดหนึ่งกันดีกว่าเนาะว่าจะใส่ไอ้ไม่ใช่เกรดหนึ่งเกรดสามเกรดสามจะใส่อะไรกันบ้างนะครับ ก็ที่แน่นอนก็ต้องมีคนนี้นะครับ นี่ พ่อหนุ่มสุดยอดแห่งดีลิเตอร์นะครับดีลิเตอร์แห่งคลื่นเกรดอลนะครับ ก็มี continue ช่อง van เนาะในเอ่อ rear guard ของคู่แข่งเนี่ยจะไม่สามารถถูกเคลื่อนย้ายไปช่อง rear ช่องอื่นได้นะครับอ่า โอ้ถือว่าใช้ได้นะแบบสมมุติว่าเราเคลียร์ rear guard แถวหน้าเขาอย่างเงี้ยแล้วเขาต้องแบบอืมตัวนี้อันเอาไปขึ้นไปตีได้อย่างเงี้ยอืมเราก็บอกไม่ได้นะครับห้ามเคลื่อนย้ายนะห้ามเคลื่อนย้ายอะไรอย่างงี้นะเนี่ยเก่งใช้ได้เลย แล้วก็มี auto ช่อง van นะ skill สุดเก่งนะครับของเขาก็คือเมื่อลงสนามเนี่ยด้วยการจ่าย cost counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งนะครับเลือก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบเนาะ bind unit นั้นในสภาพคว่ำ ถ้าเรา ride ทับ unit เกรดสามเนี่ยเราก็จะ delete แวนการ์ดของคู่แข่งนะครับแล้วก็ unit นี้จะมี critical เพิ่มขึ้นหนึ่งด้วย ก็คือถ้าเราลงมาเฉยๆแบบไม่ได้ ride ทับเกรดสามแล้วก็จะได้ counter blast soul blast เนี่ย แล้วก็ bind rear guard คู่แข่งแค่ใบเดียวนะครับแต่ว่าถ้าเรา ride ทับเกรดสามเนี่ยเราก็จะได้ delete คู่แข่งแล้วก็จะได้ critical เพิ่มขึ้นหนึ่งด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีเลยนะอ่ะเผื่อใครยังงงนะครับสำหรับ delete คืออะไร delete คือการที่แวนการ์ดของเราเนี่ยเมื่อถูกอ่ะสมมติว่านี่เป็นแวนการ์ดของผมแล้วผมโดน delete เนี่ยแวนการ์ดจะกลายเป็นสภาพคว่ำหน้าอย่างนี้กลายเป็นสภาพคว่ำหน้าอย่างนี้ ซึ่งแวนการ์ดจะแวนการ์ดจะสูญเสียอะไรไปบ้างนะเมื่อโดน delete แวนการ์ดจะสูญเสียเอ่อความสามารถตรงเนี้ยเนี่ยไอ้กรอบเนี่ยกรอบความสามารถตรงเนี้ยจะสูญเสียไปเลยก็คือหายไปเลยนะครับ แล้วก็พลังเนี่ยพลังตรงหมื่นสามตรงเนี้ยจะกลายเป็นศูนย์ก็คือพลังจะกลายเป็นศูนย์แต่ว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงได้จากผลของอะไรต่างๆก็ได้เนาะแต่ว่าเมื่อโดน skill เนี่ยพลังจะกลายเป็นเหลือศูนย์นะครับจะเท่ากับศูนย์แล้วก็ skill หายก็มีแค่นี้ delete ก็คือหายแค่ skill กับพลังแค่นั้นอ๋อชื่อยังอยู่เกรดยังอยู่นะครับเกรดยังอยู่ twin drive ยังอยู่เนาะ Imaginary Gift ก็ยังอยู่นะครับยังได้แล้วก็พลังสามารถเพิ่มลดได้ตามเอ่อ อย่างอื่นนะครับที่ส่งผลต่อพลังของการ์ดได้เนาะแค่นี้นะครับมันไม่ได้แบบ โอ พี ขนาดนั้นเนาะแบบเพราะว่าผมเห็นบางคนแบบโดน delete อย่างเงี้ยน้องๆบางคนอ่ะโดน delete ปุ๊บผมก็งงว่าทำไมน้องเขาไม่เอาแวนการ์ดตีไปอย่างเงี้ย เออเพราะว่าน้องเขาไม่มี life ผมก็งงว่าทำไมไม่เอาตีไปเพราะว่าอย่างน้อยแวนการ์ดที่เรายืนอยู่อ่ะสมมุติว่ามันเป็นเกรดสามอ่ะมันก็ยัง twin drive ได้หรือว่าเป็นเกรดอื่นมันก็ยัง drive check ได้อะไรอย่างเงี้ย เออมันก็ยังมีโอกาสที่จะโจมตีใบอื่นๆของคู่แข่งได้อะไรเงี้ยครับอืมก็เลยอยากให้ฝากไว้นิดนึงเนาะเพราะว่ามันไม่ได้ โอ พี ขนาดนั้น Deleter นะครับ ประมาณนี้ถ้าใครอยากดูก็ไปย้อนดูคลิปเก่าๆได้นะเพราะว่ามีคลิปเก่าๆที่อธิบายเรื่องนี้ไว้ค่อนข้างจะชัดเจนอยู่นะครับ ต่อไปก็เป็นนี่เหล่า Cyber Dragon ทั้งหลายนะครับที่ไม่ใช่ Cyber Dragon ในยูกินะ <laughs> Schwarzschild Dragon นะครับนี่ก็เอาไว้ combo กับตัว Cavity Corrupt เนาะก็มี active ช่อง van turn ละครั้งเนี่ยโดยการ counter blast หนึ่งนะครับเลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบใบเลยสภาพคว่ำอ่า แล้วก็มีเอ่อ active ช่อง van นะครับ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งนะครับด้วยการ์ดเกรดสามเนาะหงายการ์ดใน bind zone ของคู่แข่งทั้งหมดนะครับและคู่แข่งไม่สามารถ normal call การ์ดที่มีชื่อเหมือนกับการ์ดที่ใบอยู่ในใบไอ้ที่หงายอยู่ใน bind zone ได้นะครับ เออในเออจนจบ turn ของคู่แข่งอ่ะเออรวมถึงการ์ดที่ใบหลังจากนี้ด้วยอ่ะก็สมมุติว่าผมหงายอ่ะสมมุติว่าผมมีคว่ำไว้อย่างเงี้ย อืม ชีฟอธิบาย skill หน่อยแล้วกัน อ่ะสมมติว่าผมมีคว่ำไว้อย่างนี้นี่ ผมคว่ำไว้อย่างนี้ปั๊บมาผมคว่ำไว้อย่างนี้แล้วคู่แข่งใช้ skill ของ Schwarzschild ปุ๊บผมต้องทำงานหงายการ์ดใน bind zone ทั้งหมด ผมจะไม่สามารถ normal call การ์ดที่ชื่อเหมือนกับการ์ดเหล่านี้ได้นะครับก็คือ Schwarzschild call ไม่ได้ไอตัว ตัวอะไรไม่รู้จำ call ไม่ได้แล้วก็ critical trigger พวกนี้จะ call ไม่ได้นะครับซึ่งการ call ไม่ได้เนี่ยมันส่งผลถึงอะไร ก็คือมันส่งผลจนจบ turn คู่แข่งซึ่งทำให้ คู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดที่ชื่อเหมือนกับการ์ดใน bind zone ที่หงายอยู่อะมาป้องกันได้นั่นเองนะครับเออมันก็เหมือนอารมณ์แบบตัดการป้องกันไปทางอ้อมนั่นแหละแล้วก็พอถึง turn คู่แข่งอ่ะคู่แข่งก็ call การ์ดที่มีชื่อเหมือนกับไอตัวที่บายอยู่ในหงาย ที่หงายอยู่ใน bind zone ไม่ได้ด้วยนะครับซึ่งค่อนข้างจะเก่งเลยแต่ว่าข้อ cost ก็ค่อนข้างเอฟแอบหนักนิดนึงเพราะว่า counter blast หนึ่งแล้วก็ soul blast สามนะครับแต่ถ้าบางจังหวะดีๆได้ใช้อ่ะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะป่วนคู่แข่งได้เยอะเลยนะครับ แบบเยอะจริงๆแบบคู่แข่งมีการ์ดแบบ critical trigger คู่แข่งมีเยอะมากเนี่ยแต่ว่าเขาโดนบายไปอย่างเงี้ยโอ้โหแบบ อ่ <laughs> อะไรอย่างนี้เลยนะครับ ก็ค่อนข้างจะเจ็บเอาเรื่องอยู่เนาะเออเจ็บเอาเรื่องอยู่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจแต่ว่าส่วนใหญ่ combo ก็เอามาเป็นแค่ทางผ่านให้ตัวเกรดอไลท์ทับเท่านั้นแหละครับ ไม่ค่อยได้ใช้ skill เท่าไหร่ แต่ว่าบางทีอาจจะได้ใช้ก็เลยแนะนำไว้เนาะอ่ะ แล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับใบสุดท้ายก็คือไอ้หนุ่มนี่ นี่ Topological Dragon นะครับนี่ก็มี auto ช่อง van เนาะเมื่อโจมตีเนี่ย retire rear guard ของเราสองใบเพื่อเป็นค่า cost นะครับ unit นี้จะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าพัน และ critical เพิ่มขึ้นหนึ่งมันอาจจะเป็นตัวที่ดูไม่มีอะไรนะ แต่ว่าบางทีถ้าเราได้ใช้ตอน late game อะสมมติว่าเราใช้ combo ไอตัวเกรเกรดอจนหมดแล้วเงี้ยแล้วเรามีไอเนี่ยคนหนึ่งอยู่บนมือ เราสามารถเลือกที่จะ ride มันลง vanguard เพื่อใช้ skill ได้นะครับ เพราะว่าอย่างน้อย skill มันก็ยังโอเคอยู่ที่มันแบบยังบวก cri ได้เพื่อกดดันคู่แข่งแล้วก็เราก็ใช้ force one ในการ เอ่อ ride ทุกรอบอย่างเงี้ยมันจะทำให้ van ตัวอาจจะทำให้ตีแรงได้อะไรประมาณนี้นะครับ อืม ก็ประมาณนี้แหละสำหรับ deck วันนี้เนาะ หลักๆก็เป็นการเล่นแบบผสมกับเอ่อ Cyber Dragon นะครับ ซึ่งไอตัวใหม่จากบล็อกศูนย์แปดที่เป็นเกรดสามอ่ะผมว่ามัน แอบจะใช้ยากไปนิดนึงนะ โดยส่วนตัวผมว่ามันใช้ยากไปหน่อยนะครับ ก็เลยไม่ได้เอามาแนะนำในคลิปนี้แล้วก็ไม่ได้จัดให้ดู แต่ว่าชุดนี้ก็ถือว่าใช้ของจากศูนย์แปดได้ค่อนข้างเยอะอยู่นะอ่า มานี้นะครับ เดี๋ยวก็ไปดูกันดีกว่านะว่าช่วงต่อไปเนี่ยเราจะมีวิธี combo แล้วก็วิธีในการเล่น deck นี้ยังไงกันบ้างนะครับ ไปรอดูกันได้เลย ไปเลยอ่าโอเคก็มาถึงกับวิธี combo แล้วก็วิธีเล่น deck นี้นะครับแบบคร่าวๆกันเนาะ deck นี้ก็เป็น deck ที่เอาจริงๆก็กึ่งๆใช้ดวงนิดนึงนะครับ ถ้าเราเริ่มก่อนแล้วก็ค่อนข้างจะมีโอกาสที่จะได้เปรียบคู่แข่งเยอะ ถ้าเริ่มหลังก็สามารถแบบเออเขาเรียกไง เสมอคู่แข่งได้อะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะ แล้วก็สับกองเรียบร้อยเนาะชืบ แล้วก็จั่วกันห้าใบนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า Y มืออย่างงี้ อืม อ่ะเปลี่ยน เปลี่ยนสีแล้วกันเก็บทาโกยากิไว้นะครับหนึ่งสองสามสี่โอเค มือพอใช้ได้อยู่นะครับ สับ deck อุ้ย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 อืม อ่ะเรียบร้อยนะครับ ก็สมมติว่าเราเริ่มก่อนนะเราก็เข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับเราก็ ride กระป๋องไม่ใช่กระป๋องทาโกยากินะครับ skill ตัวเริ่มจั่วการ์ดหนึ่งใบเนาะ ชืบ คู่แข่งโจมตีมาไม่ป้องกันนะผมเข้ามาเลย heal trigger พลัง vanguard เนาะ ก็เข้า turn เรา stand draw ครับผม ชืบโอ้ยจั่วได้ trigger เราก็ ride เป็น Gravity Corrupt Dragon นะครับอย่างนี้ไปเลย ดูมือหน่อยสิมือไม่มีตัว boost ก็ไม่เป็นไรนะเราก็ตีไปเลยนะครับถ้า hit ก็มี skill hit หรือเปล่าคู่แข่งให้ฮิตแล้วก็ได้เช็คไม่มี trigger ครับผมเมื่อตีฮิตเปิดห้าหนึ่ง สองสามสี่ห้าโอ้ไม่เจอนะครับไม่มีอะไรปึ๊บ ปึ๊บตอนนี้คู่แข่งจะยืนเกรดหนึ่งอยู่นะถ้าเรา superior ride ไปเกรดสามได้ก็จะดีนะครับ ชึบชึบชึบ สับเด็กนิดหนึ่งนะครับ ก็จบ turn ไปคู่แข่งตีมาแล้วก็อาจจะป้องกันซะหน่อยป้องกันครับผมอย่างนี้ก็เข้า turn ของเรา stand and draw ชึบ อืมตอนนี้ถ้าเรา ride เป็นเกรดอเลยอ่ะมันก็อาจจะเล่นได้แต่ว่าก็จะช้าหน่อยนะครับดังนั้นเราอาจจะลุ้นกับตัวคาร์บดี้คอร์ลับอีกสักรอบหนึ่งก็ได้เพราะว่าตอนนี้คู่แข่งก็ยังเป็นเกรดสองอยู่เนาะอ่าแล้วก็โจมตีครับผมหนึ่งหมื่น คู่แข่งไม่ป้องกันไม่มีอะไรใช่ไหมอ่าเนี่ยไม่มี trigger ครับผมโอ้ได้เกรดออีกแล้ว <laughs> เปิดห้าหนึ่งสองสาม สี่ห้าอ่านี่ได้แล้วสุเทไลอ่ากราวิตี้ อะไรนะ <laughs> ชวัตชิวดากอนสิเออชวัตชิวดากอนเริ่มจำชื่อไม่ค่อยได้เนาะ ซูเปอร์ไลท์ครับเป็นชวัตชิวดากอนนะครับอันนี้ก็อาจจะเสียอย่างหนึ่งที่ว่า มันช้าไปหนึ่ง turn นะครับเพราะว่า turn ที่แล้วเราเปิดหาเราเอามา ride ไม่ได้เนาะ ตอนนี้คู่แข่งก็ยืนเกียรติสองอยู่เนาะก็จบ turn ไปนะครับแล้วก็คู่แข่งเป็นเกียรติสามแล้วก็เกียรติสามเหมือนกันนะ คู่แข่งตีมาไม่ป้องกันครับผมเข้ามาเลยเพื่อ ป้องกันซะหน่อยป้องกันซะหน่อยปึ๊บมาเข้ามาเลย ที่พลังนะครับคู่แข่งก็จบ turn ไปก็ stand and draw ของเรานะครับ คือโอ้ อืมผมก็ทำการ ride นี่เกรดอลนะครับ Force One ให้ที่ rear guard จากนั้นก็ skill ของเกรดอลครับ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งนะครับอ่าแล้วก็ soul blast น้องทาโกยากิไปเนาะ แล้วก็ถ้าเราเออเราจะเลือก bind rear guard คู่แข่งหนึ่งใบนะครับดังนั้นถ้าเรา ride ทับเกียร์สามเราจะได้ delete แวนการ์ดของคู่แข่งด้วยเนาะแล้วก็ critical ของ unit นี้จะเพิ่มขึ้นหนึ่งนะครับ ชืบ อืมจากนั้นก็ดูซิมือมีอะไรบ้างอ่า ตอนนี้เราจะเล่นกีเวนอะไรก็ได้แต่ว่าอยู่ที่สถานการณ์ว่าเราจะเล่นเลยไหมอืม ผมยังไม่ได้กีเวนแล้วกันนะผมเอาคอคนนี้ก่อนคอเป็นล่อเป้าหน่อยครับกีเวนหนึ่งตัว ชืบนี่ โอเคทีนี้ เราก็เอาเกออนนะครับคนนี้ไอเกรดอลนะโจมตีใส่แวนการ์ดครับ twin drive critical trigger อ่าผมก็อาจจะส่งพลังให้ อันนี้สิบเจ็ดใช่ไหมอันนี้สองหมื่นอ่ะพลังให้คนนี้นะครับ จากนั้น บัฟมังโจมตี skill counter blast หนึ่งนะครับ bind rear guard คู่แข่งหนึ่งใบในสภาพคว่ำเนาะอ่ะก็คู่แข่งจะถูกบายไปสองใบแล้วอ่ะถูกบายไปสองใบแล้วถ้าบายเกียร์สองหรือสูงกว่าจะได้ soul charge อ่ะสมมติว่าผมบายเกียร์สองหรือสูงกว่าเนาะ soul charge หนึ่งนะครับ ก็อันนี้หมื่นเจ็ดนะครับถ้าคู่แข่งจะป้องกันก็ขอ shield สองหมื่นอะไรประมาณนี้ ก็จบ turn ไปคู่แข่งจะเลือกตีกีเวแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่ทำเกมหลักของเราโอ้ผมลืมไปผมลืม call ไอตัวทาโกยากิใช่ไหมไม่เป็นไรไว้ turn หน้าแล้วกันนะครับ ถ้าเขาโจมตี rear guard เลยแล้วก็ปล่อยก็ได้เพราะว่าตอนนี้เรามี rear ที่เอาไว้ตีแล้วสองตัวนะครับปล่อย หรือคู่แข่งตีมาแล้วก็ป้องกันสักนิดนึงอืมหรือว่าจะปล่อยเลยก็ได้ปล่อยเลยก็ได้ ไม่มี trigger ครับผมเข้า turn ของเรา stand and draw นะครับ ชื่อว้าวโอเคผมก็ทำการไล่ เกรดออีกรอบหนึ่ง force one นะครับเอาให้ข้างเลย หรือจะให้ van ก็ได้นะแล้วแต่เราตัดสินใจนะครับ ก็ skill counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่ง ชิปนี่ delete แวนการ์ดคู่แข่งแล้วก็ bind rear guard เขาหนึ่งใบนะครับอ่า bind เสร็จปุ๊บตอนนี้คู่แข่งจะมี rear guard ถูก bind อยู่ประมาณสามใบเนาะอ่าเป็นการโดน bind คว่ำในสภาพคว่ำเนี่ยอยู่สามใบนะแล้วก็ call คนนี้หนึ่งคนนี้สอง เอ้ยอย่าเพิ่งสิลืมไปทาโกยากินะครับเมื่อคู่แข่งถูก delete call ตัวเองเราช่อง rear ได้เอออย่าลืมสิ อ่าไว้ตรงนี้แล้วกัน อืม อาจจะเล่นแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ Battle Phase นะครับเอาแวนการ์ดโจมตีก่อนสองหมื่นสาม สอง cri นะครับ twin drive ทาโกยากิ โอ้กาเวตี้คอรับ แล้วก็คนนี้โจมตีนะครับคนนี้บอกว่าถ้ามี bind zone ของคู่แข่งสองใบหรือมากกว่าเนาะมันจะบวกอีกหนึ่งหมื่นหนึ่งนะครับ บวกหนึ่งหมื่นเอา ชึบนี่บวกหนึ่งหมื่นนะครับ ว่าเป็นสองหมื่นสามหมื่นสามหมื่นแปดถ้าคู่แข่งจะป้องกันก็ขอ shield สี่หมื่นนะครับอ่า ส่วนคนนี้หมื่นเจ็ดนะครับอ่า หมื่นเจ็ดสองหมื่นเจ็ดอ่าสองหมื่นเจ็ด skill นะครับเมื่อตีเสร็จเนาะก็ retire ตัวเองนะครับถ้าคู่แข่งอยู่ในสภาพ delete เนาะ retire เอ่อเอาการ์ด rear guard แล้วก็การ์ดบนมือรวมกันนะให้ได้หกใบนะครับลง drop zone นะพวกเราหนึ่งสองสาม สี่ อืมคิดก่อน สาม สี่ ห้า หกอ่านี่ จากนั้นนะครับอืม นี่หกใบเนาะจากมือกับ rear รวมกันนะ stand แวนการ์ดแล้วก็ drive แวนการ์ดจะลบลงหนึ่งนะครับอ่าลบหนึ่ง แล้วก็คนนี้ไม่มีอะไรแล้วคนนี้ก็ตีก่อนนะครับ drive check นี่ไม่มีอะไรประมาณนี้ คู่แข่งก็จะเริ่มโจมตี van เราแล้วแล้วก็อ่าป้องกันหน่อย ปล่อยครับผมอย่างนี้ ป้องกันอะไรอย่างนี้เนาะสมมติว่าเรารอดได้แล้วก็ stand and draw นะครับ ชืบ โอเค อู้ทาโกยากิแหละถือว่าเป็นของดีนะ ride เกรดอลนะครับแล้วก็อาจจะให้ข้างหรือให้ rear guard ก็แล้วแต่เราเนาะเราจะให้ van หรือให้ rear guard ผมก็ให้ข้างแล้วกันนะ เพราะว่าคนนี้ตีแรงอยู่แล้วคนนี้จะบวกหมื่นนะครับ เออใช่ไหมโอ้มันบวกหมื่นตลอดเลยเนาะถ้ามี ใบความสองใบหรือมากกว่านะครับอ่า แล้วก็ skill ครับผม counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่ง soul blast หนึ่งชืบ อ่าแล้วก็ delete ดังนั้นไอ้ทาโกยากิสองตัวที่อยู่ใน drop นะครับก็จะทำงานเนาะ วางลงมาป๊อปป๊อป ไปลงนี้นี่ปั๊บ battle phase นี่สองเป็นสามเป็นการ twin drive heal trigger อ่ะ heal ได้นะครับฟื้นฟู damage second check มี trigger คนนี้ก็เออสองหมื่นแปดสามหมื่นหกนะขอชิวสี่หมื่น คนนี้ก็สามหมื่นสามหมื่นแปดเหมือนกันนะครับขอชิวสี่หมื่นอ่าอะไรประมาณนี้ deck มันจะเล่นประมาณนี้เนาะเพราะว่า จริงๆอ่ะอันเนี้ยมันจะเป็นแบบตัวอย่างที่เออช้าไปหนึ่ง turn เพราะว่าจริงๆเราสามารถไล่ไล่ delete เขาตั้งแต่เกรดสองได้นะครับโดยที่เรา call ใช้ skill ของ Gravity Corrupt ในการ superior ได้แต่ก็อย่างว่าไอตัว Gravity Corrupt มันเปิดแค่ห้านะครับดังนั้นโอกาสที่จะติดมันก็ ก็ไม่มีเหมือนกันนะดังนั้นก็ต้องเผื่อใจในตรงนี้ไว้ด้วยนะครับถ้าจะจัด deck นี้เล่นเนาะ ซึ่งตรงๆผมคิดว่าไอตัวใหม่ใน Deleter จากบล็อกศูนย์แปดมันโอกาสได้ใช้มันค่อนข้างน้อยนะครับมันก็ดูเก่งดีนะที่มันใช้แค่หนึ่ง counter blast กับทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบแต่อย่างนั้นมันจะ เออผมคิดว่ามันจะไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรอ่ะ <laughs> เข้าใจไหม คือตัวนั้นมันเหมาะที่จะเอาไปเล่นกับพรีเมียมมากกว่าแบบจัดได้รวมทุกชุดอ่ะมันจะมี combo ของมันอยู่นะครับซึ่งถ้าใครอยากเห็นเดี๋ยวผมก็จัดให้ได้เนาะไม่ต้องห่วงนะครับจัดดูแน่แต่วันนี้ก็เอาดีลีทภาค V มาก่อนละกันก็เพราะ นะอ่ะเพราะว่าช่วงนี้หลังสอบเสร็จนะครับขอพักผ่อนสักหน่อยเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะมาลุยทำคลิปให้ดูกันจนกว่าจะปิดเทอมนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเค อ่ะพูดปิดคลิปตั้งแต่ตรงนี้แหละถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่องของเราได้นะครับมีความคิดเห็นยังไงกับ deck นี้ที่เป็น Deleter ผสมกับ Cyber Dragon เนาะที่ทำให้เกมเร็วขึ้นตั้งน้อยหนึ่ง turn ได้นะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันได้เนาะ โอเคประมาณนี้มีคำถามยังไงก็คิดเห็นกันได้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเนาะ บ๊ายบายจ้า